ไปไปเริ่มน้ำดานต่อ
เอื้อเอื้อเอื้อ
I am
เอื้อ
ภูมิ
the fat
เอื้อเอื้อเอื้อ
ไอไอแอมกอริลล่ามันอยู่ไหนมันโดนเครดิตดังขึ้นไปกดอยู่
อ่ะลวก
เอื้อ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 โอ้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 ล่วงโอ้ยล่วง
วางวางจัด เป็นอะไรเนี่ยเสียงเซ็กซี่เหลือเกิน
ล่วงล่วงเออ
โดนตุยมาโดนตุยด้วยพลังของเครดิต
อุ้ยเอื้อ
ได้
เฮ้ยด่านดิ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เครื่องเลย
อะไรวะมันคืออะไร
ของใหม่วะไม่รู้อะไรกันแน่ อืมตอนนี้ตัวเล็กมากนะ
ล้อเหรอ
อืม
ลองดิ
อะไรวะนะ
แล้วเอามาตั้งไว้อย่างนี้เลยเนี่ยนะ
โอ้ โดนแล้ว
อันนี้ครับ
โอ้
เฮ้ยทำไมตัวเท่าดี
ตัวเล็กกันเราตั้งค่าตัวเล็กกว่าเดิม
ตัวเล็กไปมะเนี่ย
และคุณจิ๋วอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินเครื่องบิน
อะไรอะ อะไรวะน่ะมันคือของที่จะได้ไหมเนี่ย
บินไปไกลแค่
ตาย
ตายเหรอโอเค
ไหน
โอ้โหตาย
ยังไงก็ไม่
ไอ้
จรวด
สำคัญ
ตังเย่
เอาเรื่องเลย
โอ้โหแท็บ โซล่านี่มาทั้งแท็บทั้งเลยอย่าง
สามร้อยสิบห้าวันกับเครื่องบินกระดาษ
ได้ข่าวว่าที่เราเอามามันไม่ใช่อาวุธเต้นมันไม่ใช่กับดักนะ
อุ้ย มันแทงได้มันทำทำ damage ได้
เปล่ามันโดนทับตายได้ไหมว่า
อืม
จะรอดได้ยังไงถามใจ
โอ้โห
ปิดไม่ให้ลงเลยนะ
เครื่องบินกระดาษมันมี damage ไปแล้ว
เอ๊ะ ไม่แน่ใจ
เยอะ
ระวังนะจ๊ะ
โอ้
พลังแห่งน้ำโอ้โห
ลืมเห็น ลืมเห็น
น้ำมันรวดเร็วมากโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อุ้ยอุ้ย
เอ้ยโอเค เอ้ยข้ามโอเค
เดี๋ยวนะเราโดนหนามตาย หนามทางขวาไม่ใช่หนามทางบน
น้ำมันขวา
อ๋ออย่างนี้ดิ
ไอ้หนามประกอบฉากมันดันมี damage
เฮ้ยคุณดูเครื่องบินกระดาษอ่ะเหยียบได้ด้วย
เป็นดาบจริง เอาขึ้นมีกระดาษอ๋อ
เดี๋ยวได้อะเชื่อเชื่อเชื่อ
น่ารักเลย
นั่นแหละเห็นไหมมันชนได้ไม่มี damage
อ๋อชนแล้วมันอ๋อมันพังได้เหยียบได้อ๋อเฮ้ยเท่ว่ะ
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยเฮ้ยจะจะจะอ้า
แต่ว่า โดน damage ง่ายๆแถบใครวางไว้ก้อนหนึ่ง
นั่นสิของใครอ่ะ
ลองดูว่าใครขึ้นชื่อแท็บ องค์กร
เลวไอ้ชั่ว
เฮ้ย
โอ้แท็บแท็บทั้งนั้นเลย อืม อืม
แล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอ้
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนก่อนขึ้นก็ไม่ได้คิดไปก่อนทำไง
เฮ้ย
เออนั่นนะขึ้นไงวะ
อ่ะอ่ะ
แอะ
อ่ะแบะ
ได้ได้ได้
เออ
อ้อ
เฮ้ย
โอ้ลิฟต์ชิบหายแล้วลิฟต์
นี่นอนสบายนะก่อน
ข้างบนก็ไม่ได้ด้วยวะ อ่างั้นตรงนี้แล้วกันเออ
เฮ้ย
แอะ
นั่นเนี่ย
ตัวกระจิ๋วเดียวตายหาขาด
โอ
ลิงทำไม้ลิงลิงมันเหลือคนสุดท้ายตลอดเลยเว้ย
โอ้ อย่าพยายามเลยมันไม่มีทางหรอกโอ้
มัน
เฮ้ย
โอ้
จบลงแล้ว
เอ๊ะว่ะ
นอนกับพวกเราดี
นะครู
เฮ้ยจะอัตตาเฮ้ย
กว่า
ความฝันของนายอ่ะมันจบลงแล้ว สมบัติวันพีซอ่ะไม่มีจริง
จากวัน ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด ใช่ไม่ไม่
ถึงนาย ถึงนายจะชื่อมังกี้แต่นายไม่ใช่มังกี้ดีลูฟี่
ไอ้ห่าวันพีชป่ะล่ะ
นะ
นายหาสมบัติวันพีชไม่เจอหรอก
เออโอ้ my god
โอ้ my god มันมันมีเวลาว่างพิมพ์ด้วยเว้ย
จะมาพิมพ์โอมากอน
ไม่เราจะไม่ไปจากที่นี่อาจารย์อ่ะโดดขึ้นยากจังวะ
หรือกูกดบีได้กดบีค้างช่วยได้
ไม่ผมจะไม่ยอมตายอืออือ
เอ้ย
อือทำไมไม่โดดสักทีไหม
มาเล่นไพ่รอกันเถอะ
ไป
โดดลำบากจัง อือ
กดบีค้างไปกูกดบีค้างไป
อือ เออได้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 โอ้โหโอ้โห
ได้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 
ได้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 อ้าจะตาย
ดูความความพย
ตายดีกว่านะ
ตายดิ
เอ
ตายที่เดียวกันกับเพื่อน
อ
ตายสักที
มีคนตายโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวข้างบนน่ะ
โดดเดี่ยวที่เปี่ยวเขา
อืม
เอ๊ะเอาทำไมวะ เอ๊ะ ทำลายดีกว่า
มีกระดาษไหมนะ
ไม่นะเครื่องบินกระดาษสามร้อยหกสิบห้าวัน
วางเองทำลายเอง ใครมากั้น
โอ้กัน damage นะเนี่ย
แงะ
เอฟ
เฮ้ยลืม
หาย
โอ้ยลืมอีบ้า
ชิบหายละมันจะขึ้นยังไงโอ้มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
มันขึ้นได้ขึ้นได้แต่นั่นแหละ ต้องใจเย็นๆ
โอ้ย
เออ
ดูทรหดนะ
ฮึบฮึบ
ทรหดชิบเป่ง
ฮึบเออ
ได้
แปะ
ตายโดนดึงลากลงล่างเลย
อีกแล้วล่ะ
เหลือลิงแล้ว เหลือลิงแล้ว
ห้ามตายข้างบนตายข้างล่างดีกว่า
เออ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 
เออเอาเอาไม่ตาย
อ๋อ
ไม่ตายเลย
เอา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  เป็นลิงหรือเปล่าเนี่ยท่าน
ตาย
เออ
น้ำในตำนานนั้น
เออ
ยังคงตีต่อไปได้
เอามาทิ้งลงข้างล่าง
เอามาทิ้งลงล่างเลยมันถังขยะเนี่ย
เธอกับฉันอยู่คนละชั้น
ข้าวเหนียวส้มตำผัดเผ็ดไก่ย่าง อ่ะ
อืม
อ้าว
ตัววาร์ป
อืม
ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วต้องรอกัน <laughs> รออีกคนหนึ่งได้ตัววาร์ปมันแน่ๆ <laughs> ต้องต่อทางกันดี
ตึกเดียวไม่วะไปแล้วบ๊ายบายเฮ้ย
ระวังนะอะตอนคุณครูตาย
เอื้อ ตายเพราะอาวุธตัวเองแท้
เฮ้ยเกือบโดน
<laughs> เวรกรรม
เฮ้ยมีคนต่อทางอ้าวแต่มันมันต้องรอดอ่ะ
ไอ้มันขึ้นไม่ได้
อึบตายบ้าน
เอ
เร็วไป
อบาทบาทบาท ก่อนก่อนก่อนไปตรงไฟดิกองไฟมันสวยๆอ่ะเออ
ปล่องไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่ามาดิ
นี่ก็เต้นรัวๆเนี่ยกระเด้ากันอยู่ ดีแต่มันเล็กมากไม่เห็นไม่เห็นภาพ
เย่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 ยี่บายแล้วติดหัว
อมตะชั่วคราว
เอาแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย
มันโดดเอียงซ้ายเอียงขวา
ระวังตัวด้วย
ตบปาดโอ้โหอมตะชั่วคราว โอ้ยโดนปาด ล่วงลงล่างเลย
เหมือนโดนแบบโดนทิ้งไปลากลากไปอยู่ข้างนอก
โดนตอนจบ
ของใครไว้ไอ้ลูกตุ้มเนี่ย
นั่นดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวไม่มีใครได้แน่ด้วย
มันเกิดว่าตายหมดมีใครได้คะแนน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อืม
นานี่
ไม่เสียงเพลงมันเซ็กซี่วะเนี่ย
ตืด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 
อย่านะอย่านะ แคบจัด
ถึงก็ระเบิดทิ้งเลยเหรอโซล่าไม่จิตใจโหดร้ายกันไปแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
แคบมาก
แงะ
ตัวปุยเดี๋ยวกัน
โอ้ยใจเย็น
ตัวผมอยู่ไหนอะ
ระวังระวังอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
อึ๊บ
เอ้ย เอ้ยโอเคย้ายบ้า
อึ๊บ
ทุเรศมาก
อ้าวเราอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ ชิต
อ้า
อ้าว
เออ
โอ้
เจ๊
เอ้ย
ชิต
เฮ้ยโซล่าโซล่าน้ำน้ำน้ำเพื่อนไปกับน้ำเลยเพื่อน
โอ้
เออระวังหัวนะจ๊ะ
โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ย
โซล่าโอ้ยโซล่า
โอ้ชิต
เอาตายหมด
เออบาดตูด แล้วตูดโดนผลักลงไปข้างล่างเลยนะ
ทุกแถบอันตรายมาก
วันนี้ก็ยังไม่มีใครชนะสัก โอ้ย
ยื้อนานแสนนาน
อะมีใครแยกฉันไป
มันจะ advance ก็เอาให้มั
อืม
โอ้โห
นสุด
ข้างบนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวะ
โอ้ย
อันนั้นนี้
เออ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ
บาดไข่
โอ้ผมเสียวเสียวไม้นี่มากเลย ดอกไม้น่ากลัว
เฮ้ย
เออเออรอดไหมรอดไหมโอ้ตก
เอ้ยโอเคใจเย็น
ตาย
โอเค ไอ้นี่มันมี damage ปะวะจำไม่ได้
อ้า
ไปแล้วรอดแล้ว
โอ้ รอดเฉย
ว่าจะวนได้
เฮ้ยเขาไปว่ะ เอาเอาอ่ะเออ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 
อันไหนไหนไหนก็เออเออ
ตก
ตกเออ
ไม่โดนเหรอวะอะไรวะ
รอดได้ไงวะโคตรโชคดี
สกินเนียวไม่วะอย่าต่อยกู ก็อยู่
เออ เอาละครับตอนเออล่วงไปเลย
ที่เดิม
ลวงเลย
เดี๋ยวเจ้า
ตอบซ้ำๆเดิมๆดอกไม้ตกมัน
เออดอกไม้ตกไม่โดนด้วยนะ
ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ดอกไม้นี่น่ากลัวจริง
แมป
อะไรวะ
เอาลงไปดิ
กด V ยอมแพ้ได้นะ
ลงไปดิลงไป
อ๋อ
มันไม่ลงอ่ะ
มันเป็นลิฟต์ต้องกดปุ่มก่อน
ไม่ลงดิมันมีคนไปกด
อ๋อ
ก็ต้อง
โอเค
เอ้ยฉลาดฉลาด
แมป
เอ้
เย
ย
้
คุณครูถ้าเกิดรอบนี้ได้แต้มก็จะได้คะแนนเยอะกว่าเดิมนะเพราะอันดับด็อกแล้ว
เดอะด็อก
ตามห่างเกินไป
ที่มันเป็นหมาฮีโร่
อันนี้ด็อกเข้าไป
อืม อืมข้างบนตั้งมังแถวข้างบนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอฟ เอฟ
ไอ้ตัวจันอยู่ไหน
อย่าจึ๊บ
เอฟ เอฟโอ้โหแต่นะทางนี้
ปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยแต่เรา
เอฟ
เออกระตกบาตูด
โอ้ไอ้บ้า
ไอ้บ้าจะคืนยังไงวะเนี่ย
ไปเลยก่อนไปเลยโดดโดดโดดเออนั่นแหละ
อันนั้นไปไม่ได้แล้วก่อน
เห็นแหลมๆป่ะเห็นแหลมๆป่ะก่อนเข้าไปที่
ผ่านแล้วไม่ไปดีกว่า
แค่แค่แค่ตั้งเฉยๆไว้
ตรงนั้นเลย เออ อะไรก่อนกระโดดเออสวย
โอ้ขนาดนั้นเลยก่อน
โอ๊ย
ทางนี้จริงๆเหรอก่อน
ไปด้วยกัน
เออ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 
สุกี้นี่เอาไหมวะ
เออเออ
โตลาโดนที่เดียวกันนั่นแหละที่เดียวกันเป๊ะเลย
บาบา มุมสวยๆ
มันแคบมาก
เฮ้ย
ทับทับตาย
เออทับทับโดนไหมไม่โดนเลย
ไม่ตายเลยวะ ตัวเล็กเกินไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวัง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 
โดนยาก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวอ้าวตัวเล็กมันเล่นลำบากมากเลยไอตัวเล็กไอตัวเล็ก
ตัวจิ๋วตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
มันไปไวคุมยากไปไงนะเนี่ย
ฮึด
ตบมัน
เออ เออเออ
พังแล้ว
อย่าอย่ายิง
แถบไข่วะเนี่ย ระวังหนามนะจ๊ะ
แมปเย้
นี่มันโดนพาดก่อนตายเสียดาย
น่าจะ น่าจะโดนไอ้ไอ้ไอ้นั่นมากเลย
เห็นเห็นเห็น
อืมอ๋อ
อ้าวอ้าว นี่แหละ
โอ้
เนี่ย มาดิเดี๋ยว
คุณช่วยชีวิตเราไว้เราซึ้งใจสุดๆ
แบบนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะถ้าถ้าแปะตอนนั้นมันจะเข้าแล้วไง
เอ เออ่ะตับอ่ะ
ต่อทางให้
ตั้งทางให้อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณดีไหมเนี่ย คือโอ้ยเลื่อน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 
ตึกกี้นี่อ่ะ
ว้าย
โอไมวะโมจินเดร
ที่เดิมเลยโซละ
ู
มันเลื่อนหนักมาก
เออโอ้ยติดหัว
เอ้ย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 เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาไอ้บ้า
เออ
ตายกันหมด
อิลิทุเลศ
ตายเกลี้ยงเลย
เวียไตห่า
ไม่เหลือไม่เหลือ
ตายห่ากันได้หมด
โอ้ my god
เอ
อืม
เอ๊ะมันอ่ะ
โอ้กำปั้นไม่ทัน
อ้าวอ้าวอ้าว
อันนี้ก็ได้
ดำจีมะเขือเปาะแปะ
กระเทาะหน้าแว่น
อ่ะ
โอ้กำปั้น
หันไม่ได้เลยนะมันหันมันหันไม่ได้ด้วย
อันนี้ไม่มีที่เหยียบเลยนะถ้าวางเลยไม่มีที่เหยียบเลยนะ
พี่อย่าผ่าไม่เจอเลย
ถ้าต่อยนี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย
อืม
หมดพอ
ต่อยไปทีเดียวอ่ะจอดเลยล่ะ
อืม อืม โอ้เป็นเวลาแล้วเออ
ห้าสี่สามสอง
เอาเอาเอานะ ให้เวลาคิดว่าได้
skill ต่อย ขอเหยียบปุ่มแล้วต่อย
เย้ย
อ๋อ อึ๊บ
เย้ย
อึ๊บ อึ๊บโอเคเนี่ย
เงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึด
ต้องใช้สมาธิ
ไป อีบ้าไอ้
โอ้โหโดดยาวเกินไปหรือเปล่า
ใครใครมันเหยียบลิฟต์จะฆ่าฉันเหรอ
อะไรโซลาร์รถเลย
เอ
เลยตัวเรามันรอดว่ะ
เฮ้ยโซลาร์มันรอดเป็นไปได้วะ
เป็นไปได้ยังไง
I am God ตาย
เฮ้ย
ไม่
ก่อนตายตาย
I am Mickey Mouse
คอนติเนียไปก่อน
ตาย
เฮ้ย I am Mickey Mouse
อย่าเลยอย่าเลยนะเท่
นี่ ดาเบ ดาเบ
เฮ้ยเฮ้ยลิงเฮ้ยลิงอ้าว ลิงกะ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 ลิงลิงลิงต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 ิง
เอ้ยเอ้ย เออเออเออดึง
ขวากูไปขวาไปขวา
ดึง ดึงเออ
ไปขวาปลอดภัยกว่า
อ้า
ไปขวา ไม่ไปขวา
ไม่ไปขวา
กดบีไปครูกดบีไป
เฮ้ย
กด บี จะเป็นการวาร์ปของกู
อืม
นี่ไง
กด บี เป็นการวาร์ปของกู
ไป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 กูรู้
ว่าไปตามหน้าเลยคุณครู
ใช่วาร์ปไปทัน
ดึงดึงอะดึงอะดึงเออ
ดูอ่ะอ่ะ
โอ้ยเสียเวลาคนอื่นก็ไม่เนี่ย
อ่ะเอาเอาเมื่อกี้ก็ได้แล้วไม่โดดไปวะ
นอนน้ำแข็งตายฮะ
ไปทางซ้ายก็จบแล้วนะ
นอนที่ปลายน้ำแข็ง
ตายคาแบบว่าไอ้กระจกเลยนะโอ้โห
เอ๊
ตัวเรามันรอดไปได้ยังไง
โอ้โหคะแนนเท่ากันแล้ว
โอ้ชินเดรุ
มีคนหนึ่งยังไม่ได้
อืม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
โอ้โหแล้ววันนั้นทิ้งโอ้โหโล่งเลย อืม
อืม
น้ำแข็งเนี่ยประเด็น โอ้โห
ต่อเติมให้ดีมาก
เอาเอาใครโดนต่อย
เอาตายเฉย
เอาใครตาย
เอามีคุณครูโดนต่อย
ต่อย
คุณโดนตาย
ตายเฉยลงในตู
อะ ได้เหรอ
โอ้ยหัวติด
เอาเรื่องเลย
มือลงไปลิฟต์ดันลงไป เก็บ
ต่อยเลยเกือบ
เออเอออ่ะรอแหละ
เอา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 เอ้
เอาโดน
ย
เอาโอเค ตายแล้ว
โดนโยกไปโยกมา
เหมือนไม่ตาย โอ้คุณครูได้หนึ่งแท็บแทนนะผม กับแท็บกับดักนั้น
เฮ้ย
เหลาเอง อ๋อคุณครูได้หนึ่ง
อืม
น้ำผึ้ง
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้
อืม อืม
คิดหนักคิดหนัก
โอ้
โอ้การทางเลย
มันมันก็ไปได้อยู่ดีป่าวะ
มันก็ไต่ได้ดีเลย
มันก็ไปได้ดีก็กั้นไปอย่างนั้นแหละ
ไต่อะไรวะ
ถึง
โตละ
เอ้ยเออ
ไล่
ลื่น
ตัวเล็กมันลื่นน
ลื่น
เอ้ยโอ้ยอุ้ย
ะ
ไต่
ตัวเล็กมันลื่นนะ
เอฟ แอน
เฮ้ยเฮ้ย
เอฟ
ผมจะเดินรอยตามคุณดิวไป
เอฟ เอฟ
ฮึบ
อ้าว ขอบคุณครับ
รับกรรมแทนเฉยเลยแย่เออคุณดิวคุณดิวล่วงไหลลงมาแล้วด้วย
ไหลไปเส้นใจ
เอ้ยตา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 ย
ตัวไรแท็บล้วนๆเลย
แถบอีดอกโซล่านี่จริง
โอ้โห
อะ
อืม
อืม
มันก็ยังเข้าได้อยู่ดีหรอวะ
จังหวะจะเป็นราชาจารย์สลดให้ได้เลย
มันหลดไปฮะ
เอฟ
เฮ้ยเอา
นั่นไงเอาตัวตายอีกแล้วเหรอโดนใครต่อยอีกวะ
เอฟ
โคตรซวยเลย
นี่ก็ได้
กูเดียว
ขึ้นขึ้นอะไรเหรอ
เร็วมาก
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
ตัดโอ้โหตัดกำลังในการทำแบบนี้เลยนะ โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ลืม
เออปาดปาดตายให้หมด ก่อนจะไปเลยก่อน
แปะ เปิดเปิดก๊อกก๊อกก๊อกเปิด
ก่อน
เปียว
ประตู
เออ
เปิดออกดู
ว่าใครมา ถ้าอยู่สบาย
ซึกินี่เอาไว้วะ
ระวัง
เอ
โดน
อเรียบร้อย
พลังไฟ
ไฟค่ะ
ศึกบัลลังก์เลือด
โอ้ยมันน่าจะได้คะแนนแถบเลยนะ
ต้องต้องเข้าเส้นชัยคนหนึ่งหน่อย
ตาย
ลัดเถิด
เฮียอะไรวะเนี่ย
อืม แค่แค่ไอ้ขึ้นบนปล่อยน้ำขึ้นบนเฉย
น้ำแตก
อืม
น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
เปลี่ยนทิศทางได้นะเปลี่ยนทิศทางได้
ฮะยังไงวะ
กด R กด
พุ่งน้ำหมุนหมุน
อ๋อ
คิว อี คิว อี
เมาส์หมุนตะกอเออ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งเลยใช่ไหมพุ่งปี๊ดเลย
ดันดันน้ำเรื่อยๆ
อ่ะไม่อ่ะไม่มีใครโดนต่อย
ไม่แล้วไม่ไปแล้วพออยู่นี่ดีกว่า
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว
โอ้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 
ไอ้มันลงไป
โอ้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 
น้ำน้ำน้ำ
เออ
หมองูตาย
น้ำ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 
หมองูตายผม
โดนโดน
เออเนี่ยบอกแล้วไอ้หมองู
โดนลูกตุ้มจะตายก็ตาย
มึงตายไปซะ
ไม่ได้ตายเพราะน้ำตายเพราะลูกตุ้ม
ตาย ตายเพราะลูกตุ้ม
น้ำไม่มี damage น้ำมันแค่ดันเฉย
ลูกตุ้มแบ่งมึงเหรอ ปึ๊บปึ๊บ
เอาเอาลิงเอาลิงลิง
ว้า
ลิงก็ตาย
เรียบร้อยตายหาหมดทุกคน
เป็นลวงที่สวยมาก
เหลือกี่ด่านเนี่ยเอ้ยเหลือกี่รอบเนี่ย
หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวคุณดึงไปได้ไหมวะ
ไม่ไม่มัน
ชนะเลย
คะแนนครบไหมอืม
ไป มันต้องหลุดมันต้องหลุดมาจาก
อย่ากด
พวก มันต้องหลุดมาจากพวกลูกกระจอกในไรเดอร์แน่เลย
สวนสัตว์แน่ๆเลยอ่ะเท่านี้
ไอ้สัสทำไมเน้นจังเลย
เอา
อย่าอย่าปุ่มนะ อย่าปุ่มนะอย่าอย่าปุ่มนะอย่าอย่าปุ่มนะ
เอ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยอันนี้โคตรยากบอกเลย
โอ้ มันต้องไปเหยียบบนธงนั้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่ในกรอบเนี้ย
โอ้
ตัวหนึ่ง แค่ผ่านดูผ่านก็ได้แค่ผ่านก็พอแล้ว
โอ้โหไอต่อต่อดีๆหน่อยต่อดีๆหน่อยเอาจริง
ตอนดีกันไหมดีกันนะ
ต่อดีๆก่อนต่อดีๆก่อน ต่อดีๆต่อดีๆเอาปอง
โอเค
โหแล้วตัวเล็กเข้ารูได้ไหม
ดอง
ตัวเล็กอีกออกมา
ไม่ได้ไม่รู้
ในน้ำนั่นจะผลักลงไหมเนี่ย
ไม่ไปผักไม่ผักอันนี้แค่ประกอบฉากเฉย
อ้ายล่วงขนาดต่อดีๆยังล่วง
ระวังระวังชีตขอบชีตโอ้ยไม่ถึง
เฮ้ย เอาจะขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ถึง จำไปมาก
ก่อนต่อดีๆแล้วดิก่อน
ยอมตายเลยครับยอมตายเลยครับ
ก่อนตายไปก่อน
แหว
แต่พยายามนะครับ
เออล่วง เป็นการตายที่
จริงด่านนี้ไม่เหมาะกับ skill
ไม่ต้องคิดมากเลย
ใคร
อืม อันนี้ก็ได้
นี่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 อ่ะ
น้ำพุ่งเหรอ
เอาออกก่อน
อ่ะอ่ะ
ออกเพื่อ
ออกทำไม
เอาไม่ออกได้ไหมไม่พังได้ไหมเป็นหิน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
เอามันเอาจริง
เออ
อ่ะเอาไปก้อนหนึ่งให้ เอาพังดีๆไว้เหี้ย
ไปโดดเถอะ
เอาพังดีๆ เออ
เฮ้เฮ้
ยอมแพ้ก็ได้
เฮ้เฮ้เฮ้
หมดแล้ว
แอ
ความหวังเนี่ยนะ
เฮ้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 
ไอ้พวกบ้า
วิญญาณและคุณมาแล้ว
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ไอ้ลิงบ้า
เสียง
ไอ้ลิงกับกระต่ายบ้า
เราไม่ใช่กระต่ายเราเป็นหุ่นยนต์กระต่าย
ระเบิดอีกใครระเบิดทำมือคือเผาอะไรเนี่ย ระเบิดอะไรอีกครับคุณนิงครับ
ป่าป่าผมจะระเบิดข้างล่าง
โอ้โห
โอ้โหเขาที่แนวตั้งเลยเหรอ
เดี๋ยวนั่ง
ต่อไปแนวตั้งกันจะได้เหรอ
เขาเรียกว่าเล่นเขาเรียกว่าเล่นล็อกแมน
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตกลงแล้ว
ยังไง
เฮ้ย
ไอ้ทุเรศ
เฮ้ย
ตายตอนแรกเลย
เดี๋ยวผมปุ่มปุ่มปุ่มแบนตรงไหนวะ
บี บี
อ๋อ B ใช่ไหม B ปุ่มแบน ครับ B ไง
เดี๋ยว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 
ไปแล้ว
ออกจีน่ารักดูดิ
น่ารักกัน
ระเบิดกระแทกมาเยอะจังวะเนี่ยเยอะเกินไปแล้ว
น่ารักบ้าบอเนี่ยเมื่อไหร่จะได้คะแนนเนี่ยฮะ
เมื่อขึ้นไปได้
อยู่กันกี่ตาแล้วเนี่ยจะไม่มีคะแนนมาเลย
ใช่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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังจะไทยอีกไอ้ทุเรศ
เบียด
เอาต้องได้เอาได้แล้ว
โอ้โห
เออ
ตัวเล็กขสับสนนะว่าตัวไหนตัวเราอ่ะ เหมือนมีคนรีบ
เอ้ยติด
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติดชิดเยอะ
นึบ นึบ นึบ
ฮึบ
โอ้ยช้าช้าโอ้ยมันเลื่อน มันเลื่อนมันเลื่อนมันไกลไป
มา ไปแล้วเย้
อึ๊บโอเค
อ้า
อ้าวลาก่อย
อ้าอ้า
คอหักตายคุณดิ
อ่ะละลา
อ้า
วคอหักตายไหมครับ
ก่อยอ้าวอ้าวอ้าว
คอหักตายไหมครับคุณดิว
อ้า อ้าถึงอยู่
โอ้โห
มาเร็วคณะแดง
เป็นหน้าแดง
โอ้โห
คะแนนน้อยอยู่เลยสิบเปอร์เซ็นต์ ทรมานมากอืม
อืมระเบิดแล้ว ไอ้นี่มันจะเอาระเบิดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเหรอ คุณครูขึ้นไปก่อนเลยคุณครูรีบวางเลยรีบวางคุณครูรีบวางวาง
ผมวางแล้วผมวางแล้วผมวางแล้ว
วาง วางดิวางไม่วาง
มันไม่ระเบิดมันไม่ระเบิด
วางครับวาง
มันไม่ระเบิดเลยมันไม่ระเบิด
วาง วางไม่ต้องมาตอแหล
มันไม่ระเบิด
โอ้โห
วางแล้วก็รีบวาง
ไม่ระเบิด
ชิบหายแล้ว
ได้ได้อยู่ อืมมั้ง
มั้ง
มัง
ข้างหน้าในปัญหาว่า
เอ
ฮึด
อ
จ้า
ร่วงคู่เลย
ไปสองศพ
ชิบหาย
เนืดเนืด
น้ำมันหนืดน้ำมันหนืดก่อนน้ำมันหนืด
เอฟ
มาเดี๋ยว
เอฟ
เออเออ
มาแล้ว
เออ เอ้ยและคุณรอดอยู่คนเดียวโคตรโชคดี
โอ้ยถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อ้าวอ้าวไม่ ตัวเล็กเกินตัวเล็กเกิน
ถึง โอ้สองคนแล้วนะด็อกแต่มิเศษจะมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
แบบ พวกนาย
เอานิวเคลียร์ไปทำไม
เหยียดทางกันด้วยแต่ละคนคุณครูขึ้นมาก่อน มา
ตรงตรงเนี้ยมันง่ายไป
อุ้ย
ง่ายไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 
ใช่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้มันง่ายไปเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แบบนั้นมันจะ
ผ่านแล้วก็
เหยียบเข้าประตูซะ
มันนี่แกต้อง
โอ้
เหยียบเข้าประตูซะ
อ้า
อ่า
ใครก็มันง่ายมากนะ
อ้าว
เออโตล่าสะดุดฝุ่นตายไปนะ
เอว เอ โอ้ยใจเย็นนะโอ้ย
มันมันมีแต่แข่ง
มันเหนียวมันหนึบมันหนึบไว้
มันมีแต่แข่งให้ชนะอันนี้แข่งให้แพ้
คนจริงไง
อ้า
คนเดียวเชื่อผมอย่าขึ้นไปเลยมันสูง
เอ้ย อยู่ไปก่อนนะครับแกล้งทีหลัง
แกล้งทีหลังเข้ามา
โอ้โห
ไอพวก underdog เฮ้ยอ้าว
ดอกไม้เขา อืมโอ้โห
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อืด
โอ้อะไรเพื่อนมาด้วยเนี่ย
เอ้ย จบลงแล้ว
อืด อืด
เออเราขอ
ว้า
อืด
ยอมแพ้
เออ
วิญญาณและคืนมาแล้ววันดี
วิญญาณนักคูณโผล่มาด้วยนะ
คือจริงรอบนี้ทำให้เป็นวิญญาณที่เกิดตายแต่พอดีเนื่องจากว่าตกข้างล่างมันมันไม่มีวิญญาณไม่เหลือ เลยไม่ได้เห็น เสียใจ
นี่คืออะไรเนี่ย
อ่ะมาช่วยแล้ว
ช่วยเลยนะช่วยทำอะไรอ่ะ
ช่วยแน่ใจ
ช่วยตายเร็ว
ตรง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 
อืม
อันไหนที่มันควรทำลายมันไม่ทำลายเนาะ อันไหนที่มันไม่ควรมันทำจังเลยเนาะ คนเรานะคนเรา ถ้าเกิดไม่ติดว่าให้เกียรติว่าเป็นพี่จะด่าคงด่าขวางไปแล้วละ
น้ำตาย
ตายเออเออ
เอาไว้โดน ตายห่าหมด
เราไม่ชนะก็ต้องไม่มีใครชนะ
เราชนะได้เราคะแนนสูงสุด อืม
อืม
เออ
อืม
อืม อืม
อื
อื
ม
ม
อืม
อืมอืม
คิดดู ไอ้ดี
ยังมีแท่นล่างอยู่แต่ไม่เป็นไรขอแค่รีบไปให้ได้ก่อน
อ้า
ไปแล้วไปก่อนคนแรกเอ้ย ยา
ไปเดียวล่วงไป
ไปล่วงไม่ล่วง
ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วไปเออ
ไม่คุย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 
เออ รากมะม่วงพุ่งมาเออโอ้โห
อุ้ย
รอดอยู่คนเดียว
เอาคะแนนนะยากอุ้ย
เออ
อืม
อืม
เดี๋ยวนะ
ฮึบ
สกิดิโอมา
พุทโธ พุทโธ
แต่ว่าตรงงูเอา
พุทโธเออ
ตัวหาย
ตาย
ตายหมดไปในสองวินาที
หนาม หนามก็อยู่ยาวจังเลย
ทำไมมันอยู่ยาวขนาดนั้น
อืม
เอาเอา
เอามันออกไป แค่นี้ก็ยากจะตาย
จิบายโอ้โหข้างหน้ามันอะไรวะเนี่ย
อ่าลื่น
เอาลง
โอ้โห
ลื่น
เออเอาเฮ้ยเอาเมื่อกี้เกิดขึ้น
เอา ก่อนเกิดกดอ่ะกดเต้นพอดี
เต้นกดเต้นปะ
ใช่กดเต้นแล้วโดนไอ้ต้นไม้ต่อยขึ้นมา
รอดว่ะ
แล้วนาย
โอ
พอดี
จะกระโดดยังไงแม่
เค
หนืดหนืดมันหนืด
กาวเนี่ย
ไปเลยก่อนไปเลย
เออแม่น้ำข้างล่างมีพื้นเหล็กหินอยู่อันนึง
เดี๋ยวรอรอก่อน
ต้อง ต้องไวมาก
เออ
เออ
เออเออ
เรียบร้อย
อ้าว
สามเทิร์น
ทำไมทำไมพอเล่นกับผู้ชายด้วยกันมัน
เกมไปไวมาก
advance ขึ้นนะ
อืม
เจอซาวารุโดะ ใครได้มาเอาสิฉันวางตรงนี้แหละ
โอ้โหตัง ไม่ใช่ตังเวลา
ซาวารุโดะ
ไม่รู้จะช่วยใครหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs>
โคโนดิโอนะ ฉันไงดิโอ
โอ้ยลื่น
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยจะมามันจะมันจะ
พลาดพลาด
อ้าอ้า
เอออากาศสดใสจังเลย
แดด
อ้า เมื่อกี้เสียงเรียกร้องเลยน่ารัก
รู้สึกเลยว่าเกมนี้ถ้าแท้ที่ใช้เท้าเดินแต่มันก็ไม่มีเบรก
มันไม่ใช่รถไม่ใช่เบรก
เราควรจะพังอันนี้ทิ้งไป
ถูกต้องอันนั้นนะ
อ่านด้วยนะใช่เหรอ
อันนั้นอันนี้จะพังทิ้งไป
เป็นระเบิดฟางใช่ไหม ซาวารุโด
ไอ้บ้า ไอ้
โอ
มัน้ยืดมากโดนกลับมาเป็นเวลาเดิม
ซาวา
ว้า
เสียงคนทรมานโอ้
โดนเต็มเต็มเลย
อ้าวทำไมผมไม่อยู่เนี่ยอ้าว
ตอนนี้ข้างบนไงนอนตายข้างบน
เมื่อกี้ผมเป็นวิญญาณ
ตายสงบศพสี
น่าจะจบก่อนแล้ว
ใช่
ม่วง
มั้ง
วิญญาณมันได้อยู่ อืม
อะ อ๋อ
ตายสงบศพสีม่วงก่อน
อุ้ย เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายหรือเปล่าวะ
แปะ
แบะ
เย้
อือหือ
ง่ายเหรอ
เฮ้ยพังมันพังไปเลยพังเลย
เมื่อกี้พังจะแตกเลยนะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่นะไอ้ก่อนได้วะ ข้างล่างอุ้ยคุณครูมีเนียน
ไอ้ลิงโง่
ขับขำศพโซล่าเดินได้โซล่าเดินได้นะ
ไม่ได้ตายแล้ว
วิญญาณโซล่าเดินวิญญาณเดินอยู่
สลับไปจานสลับไปจาน
อย่าอย่า
นั่นแหละ
หน้านี้
<laughs> วิญญาณ
เออ
วิญญาณลงไปแล้ว
เอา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 ลิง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 เอาลิง ให้ให้คะแนนโซโล่ให้คะแนนโซโล่นะ บีสเนอร์นันโซโล
เหี้ยโซโล่เฉย
แถบหนึ่งแต้มด้วยนะโซล่า
พระเอก อีกแล้ว
และกูอีกแล้ว
อีกแล้วเดี๋ยวนะ